ขายดีตลอดกาลต้องรุ่นนี้เลยค่ะ Xpander Cross HEV ค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ เราเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ มาดูกันนะคะว่าเราแต่งชุดแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างค่ะ และสำหรับ Xpander Cross HEV รุ่นนี้นะคะ ราคา 961,000 บาทค่ะ เป็นสีเทาดำนะคะ เราดีไซน์ออกมานะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆเลย จุดแรกเลยที่จะพาไปชมนะคะ นั่นก็คือด้านหน้าเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวโลโก้ Xpander Cross ค่ะ เราติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ และเรายังเพิ่มเติมมาในส่วนของกล้องรอบคันค่ะ กล้องรอบคันตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าเวลาขับขี่ได้ดีมากๆเลย และเขายังทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนสเกิร์ตค่ะ อันนี้บอกเลยว่านำเสนอมากๆเลยนะคะ เป็นสเกิร์ตชุดใหม่ของเราเลยนะคะ ชื่อชุดสเกิร์ตว่า CARLINE นะคะสำหรับชุดนี้นะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีไฟ daylight ด้านข้างให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของไฟ daylight นะคะ เวลาลูกค้าสตาร์ทรถนะคะ ตรงนี้ก็จะติดขึ้นมาด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีเส้นสายสีแดงให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตมากๆเลยค่ะสำหรับด้านบนนะคะ เรายังเพิ่มเติมมาในส่วนของ rack หลังคาค่ะ ขนาด 1.6 เมตรนะคะ รับน้ำหนักได้จริงแข็งแรงทนทานมากๆเลย ใครที่ชอบแบบว่าลุยๆนะคะ สามารถติดตั้งตัวนี้เข้าไปทำให้รถดูโดดเด่นขึ้นไปเลยค่ะ และสำหรับคิ้วกันสาดนะคะ เป็นคิ้วกันสาดแบบตรงรุ่นค่ะ ตัวนี้เป็นเกรด VIP เลยนะคะ ที่เราติดตั้งให้กับลูกค้า มาในส่วนของฟิล์มค่ะ ฟิล์มตัวนี้เราให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ รับประกันถึง 10 ปีไปเลย ในส่วนของเบ้ามือจับค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีโครเมียมนะคะ ซึ่งตัวนี้มันเข้ากันมากๆเลยกับตัวมือจับของตัวรถค่ะ และสำหรับสเกิร์ตด้านข้างค่ะสำหรับสเกิร์ตชุดนี้นะคะ เขาก็จะมีเส้นสายสีแดงด้านข้างเดินให้กับลูกค้าแบบนี้นะ แล้วก็มีเพจโลโก้ CARLINE ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ สเกิร์ตของเขานะคะ ก็จะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นท่อเหลี่ยมแบบท่อคู่นะคะ เดินเส้นสายสีแดงให้กับลูกค้าด้วย เพิ่มความสปอร์ตในด้านท้ายของตัวรถมากๆเลย และก็ยังติดตั้งในส่วนของเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ ตัวนี้ที่เราแจ้งไปเมื่อสักครู่ว่าเขาทำงานร่วมกับกล้อง 360 องศาด้วยค่ะ และในส่วนของประตูท้ายนะคะ ประตูท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นประตูท้ายไฟฟ้าแบบกล่องทองค่ะ รับประกันให้ลูกค้าถึง 2 ปีไปเลย และสำหรับตัวนี้นะคะ อยากแนะนำลูกค้ามากๆเลย ใครที่สนใจอยากติดตั้งประตูท้ายนะคะ ต้องเป็นกล่องทองเท่านั้นค่ะ มาดูความพรีเมียมภายในตัวรถกันบ้างนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ลูกค้าจัดเต็มจริง ๆ ค่ะ หน้าจอนะคะ ลูกค้าก็อัปเกรดเป็นหน้าจอขนาด 13 นิ้วไซส์ใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ และยังสามารถดู YouTube Netflix ได้ผ่านหน้าจอตัวนี้ด้วยนะคะ และเพิ่มเติมมานะคะ ในส่วนของตัวนี้เลยค่ะ หน้าจอขนาด 14 นิ้วค่ะ อันนี้ลูกค้าก็อัปเกรดเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ บอกเลยภายในนี้เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้ามากๆเลยค่ะ และคันนี้นะคะบอกเลยว่าจัดเต็มทั้งภายนอกและภายในตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากได้แบบนี้นะคะทักเข้ามาพูดคุยกับเพจของเราได้เลยมิตซูโปรปังทอฟฟี่เมย์นะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ 062-509-4990 ค่ะ เรามีโปรโมชั่นให้ลูกค้าเลือกหลากหลายรูปแบบเลย และสำหรับคันนี้นะคะ เจอกันที่แม่ฮ่องสอนค่ะ